สวัสดีค่ะ มัด Anonymuch นะคะ วันนี้มาพบกันในลุคที่อาจจะดูแปลกไป หรือเปล่านะคะ แปลกไปเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมสีเข้มมากเลย ก็จริงๆช่วงนี้นะคะ มัดก็กำลังแบบเหมือนเป็นช่วงตัดสินใจนะคะ ว่าจะทำผมสีเข้มๆดูบ้างดีไหม เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ ก็ไม่ได้ทำผมเข้มนะมานานมากแล้ว ก็จะทำออกแนวสีบลอนด์สีอืม น้ำตาลทองอะไรประมาณนี้ตลอดเลยนะคะ ก็ จริงๆ อันเนี้ยลองทำแบบชั่วคราวนะคะ เป็นแว็กซ์ชั่วคราวประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ก็จริงๆตั้งใจจะทำสีดำนะ <laughs> แต่มันออกมาเป็นเขียวว่า เออนะ ก็ ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง ก็ถ้าเกิดใครติดตามกันมาก็แนะนำนิดนึงเนาะว่ากลับไปทำสีแบบโทนเดิมนะคะ สีอ่อนๆ หรือว่าทำสีเข้มก็โอเคนะคะ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้วันนี้นะคะ พูดมาซะยืดยาวเลย วันนี้ไม่ได้จะมาพูดถึงเรื่องของสีผมหรือว่ารีวิวอะไรเกี่ยวกับผมนะคะ แต่วันนี้ สิ่งที่เราจะทำก็คือการเปิดนะคะ กล่อง QoQoBox นั่นเองค่ะ Beauty Box เจ้าประจำของเรานะคะ ก็ขอบคุณทาง โคโค่บ็อกซ์ ด้วยที่ส่งมาให้มัดเนี่ยหลายเดือนมากๆแล้ว แล้วก็วันก่อนเขาแววว่าเขาจะส่งมาอีกด้วย ขอบคุณนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดให้ดูว่ากล่องเดือนเอ่อพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยจะมีอะไรบ้าง แล้วพอเราเปิดกล่องนี้เสร็จนะคะ เราจะพูดถึงสิ่งที่อยู่ในกล่องเดือนเมษายนว่าใช้อะไรแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วกันเนาะ โอเค ต้องขออนุญาตขอโทษนิดนึงนะที่ทำคลิปของเดือนพฤษภาคมเนี่ยล่าช้าเลยมาเป็นเดือนเอ่อมิถุนายนแล้ว ก็คือว่า ปกตินะคะมันจะได้กล่อง QoQoBox เนี่ยประมาณช่วงวันที่ ยี่สิบ นะคะ อย่างเช่นสมมุติวันเอ่อเดือนพฤษภากล่องพฤษภาเนี่ยก็จะได้ประมาณวันที่ ยี่สิบ พฤษภาอย่างนี้นะคะ หรือว่า ยี่สิบ กว่าๆ แต่ว่า ช่วงเดือนนี้ ช่วงเดือนพฤษภาที่ผ่านมานี้นะคะ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเท่าไหร่ ก็เลยกว่าจะได้ไปเอาของที่ไปรษณีย์กว่าจะโอ้ยมากมายนะคะ ก็เลยล่วงเลยเข้ามาต้นเดือนมิถุนาแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่า เอ่อช่วงนี้เนี่ยแถวบ้านมีการแถวบ้านมีการอะไรอะก่อสร้างนะคะ มีการต่อเติมบ้านก็เลยค่อนข้างจะสู้กับเสียงพี่ๆเขาไม่ไหวนะ ก็เลยแบบว่าเก็บไว้ก่อนรอจังหวะที่เงียบๆก่อนนะคะ เพราะว่าทั้งทั้งมีเสียงก่อสร้างแล้วก็มีเสียงฝนตกด้วยนะคะ ก็เลย วุ่นวายมากเลยไม่ได้อัดคลิปสักทีวันนี้มาเปิดให้ดูกันแล้วนะคะ มีของมา เยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูที่ของนะคะ ดู greeting card ที่เขาส่งมาให้ก่อนดีกว่านะคะ เขาบอกว่า เอ่อคุณมัดนะคะ something to believe in ค่ะ เราต้องหาความเชื่อสักอย่างนะคะ วิธีหนึ่งที่มักใช้ประคับประคองความเป็นไปทุกวันของชีวิตนะคะ ก็คือการมีความเชื่อที่มันเป็นของเราค่ะ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกแย่นะคะ สาวโคโค่ลองวกกลับไปหาความเชื่อ ลองหาความเชื่ออะไรเล็กๆนะคะ ที่ทำให้เอ่อเหมือนกับหาความเชื่อเล็กๆให้ตัวเราเองนะคะ แต่ข้อแม้ที่จะบอกก็คือว่าสิ่งที่จะเชื่อนี้จะต้องเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ต้องทำให้เกิดสิ่งดีเกิดขึ้น นำไปแก้ไขปัญหาได้ในชีวิตจริงค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามัน work นะคะ ก็แชร์เพื่อนๆด้วยนะคะ ทีนี้เขาก็บอกว่าอืมความเชื่อพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นความเชื่อที่ทำให้เกิดอะไรดีๆขึ้น แล้วก็มันจะดีกับทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรานะคะ แค่ลองหาสิ่งที่ชอบนะคะ แล้วก็ทำเลย แค่นี้ก็แสนจะ work แล้ว อย่างแค่เราหยุดมองดอกไม้ดอกเล็กๆที่ขึ้นอยู่หน้าประตูอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องรีบนักนะคะ แค่นี้ก็เพิ่มพลังนะคะ ทำให้เรามีพลังเหลือแหล่ลอยกองขึ้นมาจากชีวิตนะคะ ที่มันแย่ให้มันสดใสขึ้นมาได้ แค่นี้ก็เติมความแซ่บให้ได้เต็มที่แล้วนะคะ โคโค่บ็อกซ์ส่งมาทุกเดือนเลยนะ ก็เหมือนมีเพื่อนคุยกันทุกเดือนเนาะ โอเคสำหรับเดือนนี้นะคะ มีอะไรบ้าง เห็นในโพยแล้วนะคะ มีห้าสิ่งด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะ โอเค เริ่มจากสิ่งแรกนะคะ เดี๋ยวมันไล่ตามใบนี้เลยเนาะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ Laneige นะคะ Snow บี บี Soothing Cushion นะคะ ก็จริงๆ บี บี ตัวนี้ดังมากเลยนะ แล้วก็มัดเองเนี่ยเป็นสาวกแบรนด์ Laneige ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าใช้สกินแคร์ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากเลย ก็วันนี้ได้เป็น บี บี มานะคะ เขาบอกว่าเป็นเอ่อมอบคุณสมบัตินะคะ ห้าคุณสมบัติในหนึ่งเดียว ทั้งความสดชื่นสบายผิวนะคะ กระจ่างใส ปกป้องผิวจากแสงแดด ปราศจากคราบเหงื่อ แล้วก็ปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอกันมากขึ้น ได้มาเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะ จริงๆ <laughs> เราควรจะใช้เบอร์ยี่สิบสามหรือเปล่านะ เพราะว่าผิวเราเข้มใช่ไหม แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ลองเนื้อดูเนาะ ก็เปิดมานะคะ จะเป็นอย่างนี้ โอ้เขามีฟองน้ำมาเหมือนไซส์จริงเลยที่มันต้องกดๆอะนะคะ ก็ไว้ลองเนื้อดูจริงๆเคยลองแบบมาบ้างนะคะ ก็บางเบา เดี๋ยวไว้ลองดูแล้วกัน อันนี้ได้มาขนาดสี่กรัมค่ะ เบอร์ยี่สิบเอ็ด Natural Beige นะคะ ก็ Laneige บี บี นะคะ ตัวนี้ ต่อไปค่ะ ตัวที่สองนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ Palmer's Skin Therapy Oil นะคะ ก็เป็น มหัศจรรย์แห่งการบำรุงแก้ปัญหาผิวนะคะ เป็นเนื้อ oil สูตรพิเศษซึมซาบเร็วไม่เหนอะหนะ แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยแตกลาย แล้วก็ปรับสภาพผิวให้นุ่มชุ่มชื่นนะคะ ได้มาเป็นซองสองซองแบบนี้นะคะ ซองหนึ่งก็ห้ามิลลิลิตรนะคะ ได้มาสองซองนะสิบมิลลิลิตร โอเค เดี๋ยวจะไว้จะลองดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตัวเองก็เป็นคนหนึ่งที่ผิวค่อนข้างจะแห้งเหมือนกันเนาะ นี่ เดี๋ยวลองดูนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็น เอ่อ นี่แบรนด์นี้เขาเคยส่งมาให้แล้วนะ แต่ว่าอันนี้เปลี่ยนเป็นอีกอันนึง อันนี้คือชินะคะ นี่เราเคยได้ Silk Infusion แล้วเราชอบมาก อันนี้เป็น เอ่อ ชินะคะ ฟารุก เอ่อ ฟารุก อะไรเอ่ย Royal Treatment by Chi Pearl Complex นะคะ ตัวนี้เป็น Treatment นะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วก็อุดมด้วยสารสกัดจากเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ สีขาวแล้วก็ไข่มุกค่ะ ช่วยให้ผมชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็เรียบลื่น พร้อมกลิ่นหอมบางเบาจากดอกไม้ จริงหรือเปล่า <laughs> ได้กลิ่นนิดๆอะเพราะเขาซีลไว้ แต่ก็หอมดีตามสไตล์ชีนะคะ แบรนด์นี้ทำพวกทรีทเมนต์ใส่ผมที่กลิ่นหอมสดชื่นมากๆนะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวลองดูเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง ต่อไปนะคะ นี่ให้เบอร์ให้โบรชัวร์มาด้วย ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่สิ่งนี้จะบอกว่าดีใจมากเลยอะ <laughs> เพราะว่าเราเคยใช้แล้วมันก็ดีนะคะ อันนี้คือ Benefit นะคะ It's Potent Eye Cream นะคะ เป็น Eye Cream นะคะ บำรุงรอบดวงตาลดเลือนริ้วรอยหมองคล้ำ แล้วก็ช่วยยกกระชับนะคะ ริ้วรอยต่างๆ ทำให้ดูเรียบเนียน แล้วก็ปรับสีผิวให้สว่างสดใส ดวงตาของคุณจะดูอ่อนเยาว์ลงนะคะ ก็เป็นไซส์ขนาดนี้นะคะ เอ่อ ให้มาเป็นขนาดเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งจุดเจ็ด กรัมนะคะ เดี๋ยวไว้ลองใช้ ไม่ใช่ลองใช้สิ เคยใช้แล้วดี เดี๋ยวใช้อีกจนหมดแน่นอนนะคะ Benefit แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ เดือนนี้มีห้าอย่างด้วยกันใช่ไหม ตัวสุดท้ายก็จะเป็น อันนี้ของยี่ห้ออะไรเอ่ย อ๋อ Beauty Cottage นะคะ แบรนด์นี้ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงพอสมควรทีเดียว เป็นแบรนด์น้องใหม่ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเนาะ อันนี้ก็จะเป็น Licorice นะคะ Licorice and Mulberry Natural White Radiance อ่า มีเป็นเซรั่มมา แล้วก็มี Day Cream เอส พี เอฟ สิบห้า มานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Alpha Arbutin แล้วก็วิตามิน บี สาม ก็น่าจะ เอ่อ ช่วยเรื่องความขาวเนาะ ใช่ค่ะ ช่วยเรื่องของความขาวกระจ่างใส แล้วก็ฟื้นฟูผิวที่หมองคล้ำนะคะ ลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆนะคะ ตัวนี้ได้มาเป็นไซส์ สามมิลลิลิตร กับ สามมิลลิลิตร ทั้งคู่เลยนะคะ เดี๋ยวลองใช้ดูแล้วเป็นยังไงจะมาแชร์ให้ฟังในเดือนต่อไปค่ะ โอเค หมดแล้วนะคะสำหรับ ห้า สิ่งที่มาในกล่องของเดือนพฤษภาคมนะคะ ทีนี้ พูดถึงเดือนนี้แล้วไปดูเดือนที่แล้วกันบ้างนะคะ รีวิวให้ฟังเนาะ เดือนที่แล้วนะคะ April หรือว่าเมษายนก็มีสิ่งต่างๆมา ห้า ชิ้นด้วยกัน ซึ่ง เอ่อ มัดจะต้องขอบอกก่อนว่าเดือนที่แล้วเดือนเมษายนนะคะ ล่วงเลยมาถึงพฤษภาเนี่ย มัดเองเนี่ย หน้าแพ้ไม่ใช่แพ้สิ เหมือนเป็นสิวฤดูร้อนนะอย่างที่บอกนะคะว่าสิวมันขึ้นเยอะไปหมดเลย แล้วก็เลยไม่ค่อยกล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ได้ทำการลองไปหลายชิ้นเหมือนกัน อย่างอ่ะอันนี้สิ่งที่ใช้อยู่แล้วและดีจริงๆที่อยากแนะนำเลยนะคะ ก็คือ biore ยู วี Aqua Rich นะคะ Watery Essence ตัวนี้เป็นกันแดดเนื้อบางเบาที่ดีมาก แล้วก็ไม่มันนะคะ สามารถทาทับ makeup ได้ ถ้าเกิดอยากเห็นก็ย้อนกลับไปดูรีวิวคลิปก่อนหน้าที่มัดลงไว้นะคะ เสร็จแล้วทีนี้ต่อมานะคะ สิ่งที่ลองใช้มีอีกสองอย่างก็คือคองจูนะคะ Essence ตัวนั้นก็จะ เอ่อไม่แพ้ค่ะ เป็น Essence ใสๆ แล้วก็น่าจะเหมาะคนผิวมันนะคะ เพราะว่ามันบางเบา แต่ว่าผลระยะยาวก็มันยังไม่เห็นเพราะว่าเขาให้มาขนาดไซส์เล็กเนาะ ก็แต่โอเคไม่แพ้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือบาชินะคะ Skin Clarifying Night Cream ตัวนี้ก็ไม่แพ้เหมือนกันนะคะ เนื้อครีมค่อนข้างจะ ไม่ได้ถึงกับเหนียวมาก โอเค กลางๆนะคะ ก็ลองใช้แล้วก็โอเค แต่ว่าอีกสองตัวนะคะ ก็คือ Essential Damage Care เนี่ยเก็บเอาไว้เวลาเดินทาง แล้วก็ตัว Oriental Princess ที่เป็นเซรั่มเนี่ยยังไม่กล้าลองใช้ เพราะว่า หน้ากำลัง แพ้อยู่นะคะ ไม่อยากจะเอาอะไรไปใส่เพิ่ม โอเค ก็หมดแล้วนะคะสำหรับการเปิดกล่องนะคะ QoQoBox เดือนพฤษภาคม แล้วก็การรีวิวนะคะ เอ่อสิ่งที่มาในกล่อง โคโค่บ็อกซ์ เดือนเอ่อเมษายนนะ โอเค ก็มักจะบอกว่าการมี เอ่อ Beauty Box เนี่ยมันก็เหมือนกับว่า จริงๆมันว่ามันเป็นไอเดียที่ดีนะ เพราะว่า หนึ่งเลยเนี่ยก็คือว่าเหมือนกับเรามีเพื่อนนะคะ เพื่อนเพื่อนสาวของเราที่แบบว่าชอบเกี่ยวกับเรื่องของความงามเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เดือนหนึ่งทุกๆเดือนเขาจะนึกถึงเรา แล้วก็ รวบรวมสิ่งต่างๆ ใส่กล่องใบน้อยใบนี้นะคะ ส่งมาให้เราถึงบ้านเพื่อให้เราเนี่ยได้ลองใช้สิ่งที่เขาเห็นว่าเออมันน่าจะเหมาะกับเรานะคะ ก็เหมือนแบบเป็นเซอร์ไพรส์นะคะ เป็น gift แต่ละเดือนแล้วกันเนาะ แล้วก็ข้อสองเลยเนี่ยก็คือว่าการนะคะได้ลองใช้ของต่างๆที่อยู่ใน Beauty Box เนี่ยมันก็เหมือนกับทำให้เรารู้จักเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสกินแคร์ makeup อะไรต่างๆที่เขาใส่มา แล้วก็ดีไม่ดีเนี่ยสิ่งที่อยู่ในกล่องต่างๆเนี่ย อาจจะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยค้นหามานานแล้วก็ได้เพียงแต่ว่าเราไม่เคยตัดสินใจที่จะลองดูนะคะ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละค่ะความคิดเห็นของมัดนะคะว่า Beauty Box ก็ดีอย่างนี้นี่เองนะคะ ใครอยากสนใจนะคะ อยากลองสมัคร QoQoBox ดูเนี่ยก็เข้าไปที่ Facebook ของเขาเลยนะคะ หรือว่า เอ่อเว็บเอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท โคโค่บ็อกซ์ ดอท คอม ก็ได้ หรือจะ Google ว่า QoQoBox ก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ Q O Q O B O X นะคะ ก็สำหรับเดือนนี้ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับการเปิดกล่องและรีวิวพูดถึงเจ้า QoQoBox นะคะ ถ้าเกิดใครนะคะอยากจะติดตามมัชฌ์เพิ่มเติมนะคะ เข้าไปได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Anonymuch fanpage ที่ Instagram นะคะที่ @Anonymuch ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามมัชฌ์ Anonymuch นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์เรื่องสีผมด้วยนะ